สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะวันนี้เนาะจะมาสอนในเรื่องของดอกเบี้ยกันนะคะอ่ะแต่ก่อนที่เราจะมารู้วิธีการคิดดอกเบี้ยนะคะเรามาดูประเภทของดอกเบี้ยกันก่อนเนาะดอกเบี้ยนะคะจะแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะก็คือดอกเบี้ยทบต้นกับดอกเบี้ยไม่ทบต้นนะคะเป็นแบบไหนเนาะถ้าเป็นดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยก็หมายความว่าเราจะเอาต้นกับดอกเนี่ยอ่ะมาคิดรวมกันนะคะแล้วก็มาคิดเป็นดอกเบี้ยอีกทีเนาะแต่ถ้าแบบไม่ทบต้นก็คือเอาแต่ต้นมาคิดนะคะไม่เอาดอกที่งอกออกมาเนี่ยมาคิดเป็นดอกเบี้ยหลายคนฟังอย่างนี้อาจจะงงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเนาะตัวอย่างโจทย์เกี่ยวกับการคิดดอกเบี้ยนะคะก็จะเป็นประมาณทำนองนี้เนาะอย่างแบบฝากเงินธนาคาร หนึ่งหมื่น บาทนะคะธนาคารให้ดอก สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเมื่อฝากครบสามปีจะได้ดอกกี่บาทนะในกรณีนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบไม่ทบต้นนะคะก็คือ เราเนี่ยฝากเงินในธนาคารทุกเดือนอาทุกปีใช่ไหมเราจะได้ดอกนะคะ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็จะตกอยู่ที่ปีละสามร้อยบาทใช่ไหมเออแต่ว่าเราเนี่ยจะถอนดอกออกมาใช้ทุกปีเลยนะคะเออถอนแต่ดอกออกมาใช้เพราะฉะนั้นไอ้แบบเนี้ยในปีต่อในปีต่อไปอะค่ะทันอาเราก็จะมีเงินอยู่ในธนาคาร หนึ่งหมื่น บาทเท่าเดิมเนาะก็คือเงินต้นของเราเนี่ยก็มีค่าเท่าเดิมไม่ได้เพิ่มขึ้นนะคะแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นการคิดแบบอ่าไม่ทบต้นนั่นเองนะคะก็คือเอาแต่เงินต้นมาเนาะกรณีกลับกันนะคะถ้าเป็นการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นนะคะก็คือสมมุติว่าเราฝากเงินธนาคาร หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยแล้วธนาคารให้ดอกสามร้อยบาทต่อปีใช่ไหม สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนาะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่เคยถอนดอกออกเลยนะคะอ่ะปีปีแรกนะคะเราก็จะได้ดอกสามร้อยเนาะบวกกับ หนึ่งหมื่น บาทก็จะกลายเป็นเงินต้นจากที่มี หนึ่งหมื่น ใช่ไหมก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทเนาะพอปีที่สองเนี่ยเขาก็จะเอาเงินต้น หนึ่งหมื่นสามร้อย เนี่ยมาคิดดอกนะคะเออก็จะได้ดอกเพิ่มมากขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยทุกๆปีนะคะแบบนี้เขาเรียกว่าการคิดแบบทบต้นนั่นเองเนาะส่วนถ้าเราจะดูว่าโจทย์เป็นแบบทบต้นหรือไม่ทบต้นนะคะถ้าส่วนใหญ่เนี่ยโจทย์เขาจะบอกมาอยู่แล้วเนาะว่าทบต้นไหมนะคะในกรณีที่ ทบถ้าในกรณีที่อันนี้ตามความเป็นจริงเนาะในกรณีที่ทบต้นเนี่ยก็คือ เขาเนี่ยก็คือสมมุติว่าเขามีระยะเวลาให้ใช่ไหมส่วนใหญ่ดอกเบี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นการฝากหรือว่าการกู้เนาะโดยเฉพาะการกู้เขาจะมีกำหนดระยะเวลาให้ว่าให้จ่ายเป็นรายเดือนนะเดือนละเท่านี้เท่านี้หรือว่าจ่ายเป็นรายปีนะคะถ้าเราจ่ายเกินกับเวลาระยะเวลาที่เขากำหนดให้อะค่ะอย่างสมมุติว่า เขาให้ระยะเวลาห้าปีใช่ไหมแต่เขาให้จ่ายทุกปีแบบเนี้ยเออก็คือแต่ละปีเนี่ยเราจะต้องจ่ายทุกปีแต่ว่ามีบางปีที่เราไม่ได้จ่ายแบบเนี้ยเขาก็จะเอาดอกเบี้ยค่ะไปทบเป็นเงินต้นบวกกับเงินต้นให้เราทำให้เราเสียดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้นเนาะแต่ถ้าเราจ่ายตรงเวลาแบบเนี้ยก็คือเขาก็จะไม่ทบต้นให้เราเนาะหรือถ้าเราจ่ายก่อนก็ได้นะคะอ่ะถ้าเราจ่ายก่อนเนี่ยอัตราดอกเบี้ยก็จะลดน้อยลงนะคะอันนี้เข้าใจเนาะเกี่ยวกับ ความหมายของคำว่าทบต้นกับไม่ทบต้นนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเรากันเลยนะคะ เรามาดูวิธีการคิดดอกเบี้ยกันนะคะ วิธีการคิดดอกเบี้ยนะ จะมีอยู่สองวิธีด้วยกัน ก็คือแบบใช้สูตรกับอีกหนึ่งแบบก็คือแบบเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะ เดี๋ยววันนี้จะสอนทั้งสองแบบเลยอ่ะเรามาดูแบบใช้สูตรก่อนเนาะ แบบใช้สูตรก็คือนะคะ ก็คือ จำนวนดอกเบี้ยเนาะอ่ะเท่ากับเงินต้นคูณกับระยะเวลาคูณอัตราดอกเบี้ยนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างก็คือกู้เงินธนาคารมา หนึ่งแสน บาทใช่ไหมอ่ะ คิดดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะกำหนดให้ชำระภายในห้าปีจะต้องจ่ายดอกเบี้ยทั้งหมดกี่บาทเนาะอ่ะสมมุติว่าโจทย์ข้อนี้อ่ะคนที่กู้เนี่ยจ่ายดอกเบี้ยอ่ะจ่ายดอกเบี้ยตามที่ธนาคารกำหนดทุกปีนะคะเราจะคิดเป็นแบบ ไม่ทบต้นนะคะเราก็ตามสูตรนี้ได้เลยเนาะก็คืออ่ะเงินต้นเท่าไหร่คะเมื่อกี้เราก็เขียนตามสูตรเลยอ่ะดอกเบี้ยใช่ไหม อ่ะเท่ากับเงินต้นใช่ไหมคะเงินต้นก็คือ หนึ่งแสน บาทนั่นเองก็คือเงินที่เรากู้มาเนาะ หนึ่งแสน บาทคูณระยะเวลาใช่ไหมคะระยะเวลาก็คือห้าปีนะห้าปีอ่ะ คูณด้วยอัตราดอกเบี้ยนะคะอัตราดอกเบี้ยก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงต่อปีตรงนี้เนาะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถ้าเราเห็นคำว่าเปอร์เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะทุกครั้งเราจะต้องส่วนด้วยหนึ่งร้อยทุกครั้งแบบนี้นะคะ นะคะจากนั้นเราก็หาคำตอบออกมานะคะได้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ก็ตัดศูนย์ตัดศูนย์เนาะตัดศูนย์ตัดศูนย์อ่ะเจ็ดห้าสามสิบห้านะคะ โอเคอ่ะนะคะก็คือดอกเบี้ยที่ต้องเสียทั้งหมดในระยะเวลาที่กู้ภายในห้าปีเนี่ยเราจะต้องเสียดอกเบี้ยทั้งหมด สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะอันนี้ก็คือในกรณีที่เราใช้ อ่าใช้ตาม ใช้หนี้นะคะตามที่เขากำหนดไว้เนาะแต่ถ้าเราแบบเบี้ยวบางปีจ่ายบ้างไม่จ่ายบ้างเนี่ยเขาอาจจะทบต้นนะนะคะหรือว่าถ้าเราจ่ายไปมากกว่านี้ก็คือจ่ายเยอะในแต่ละปีจ่ายเยอะดอกเบี้ยอาจจะน้อยกว่านี้นะเอออันนี้คิดคร่าวๆว่าถ้าเราจ่ายตามที่เขากำหนดดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาทนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวต่อมาเราลองมาดูวิธีที่สองกันนะคะวิธีที่สองเป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะวิธีที่สอง จะเทียบอย่างไรนะคะจากโจทย์ถ้าสมมติว่าบางทีเนี่ยเราเข้าไปในห้องสอบเราลืมโจทย์เนาะเราลืมสูตรเออเราลืมสูตร เพราะว่าในคณิตศาสตร์เนี่ยมันมีหลายสูตรให้จำนะคะถ้าเราจำสูตรแต่เราลืมอย่างเงี้ยเราสามารถใช้วิธีนี้ได้การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ง่ายๆเลยนะเคยทำคลิปสอนไว้อยู่นะคะถ้าใครยังไม่แม่นในเรื่องนี้สามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะ มาดูโจทย์กันนะคะเขาบอกว่า กู้เงิน หนึ่งแสนคิดดอกเบี้ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมข้อความนี้หมายความว่าอย่างไรคะหมายความว่าคำว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยหมายความว่า ถ้าเรากู้เงินหนึ่งร้อยบาทนะคะเออ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเจ็ดส่วนร้อยใช่ไหมถ้าเรากู้เงินหนึ่งร้อยบาทเราจะเสียดอกเบี้ยเจ็ดบาทอ่ะเราก็เขียนเทียบไปเลยถ้ากู้เงินหนึ่งร้อยบาทจะเสียดอกเจ็ดบาทนะคะถ้ากู้เงิน หนึ่งแสน บาทล่ะ ถ้ากู้เงิน หนึ่งแสน บาท จะเสียดอกเท่าไหร่นะคะ การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็คือเอาด้านล่างคูณเฉียงแล้วก็หารด้านข้างถูกไหม ก็เอา หนึ่งแสนคูณด้วยเจ็ดแล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อยนะคะคำตอบออกมาก็จะอยู่ที่ เจ็ดพัน เนาะ อยู่ที่ เจ็ดพัน นะคะ ตรงนี้เข้าใจนะ หนึ่งแสนคูณเจ็ดหารด้วยหนึ่งร้อยนะ แต่ถามว่า เจ็ดพัน นี้ใช่คำตอบไหม ยังไม่ใช่นะคะ เจ็ดพัน นี้คืออัตราดอกเบี้ยที่จะต้องเสีย ต่อหนึ่งปีนะคะ อันนี้คือต่อหนึ่งปีเนาะ แต่ในโจทย์เขาบอกว่าห้าปีนะคะ ห้าปี ฉะนั้นเราจะต้องเอา เจ็ดพัน เนี่ยมาคูณกับห้า นะคะ คำตอบออกมาก็ได้เท่าไหร่คะ เจ็ดห้าสามสิบห้าใช่ไหมอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ได้เป็น สามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ จะเห็นว่าคำตอบการใช้สูตรกับการเทียบบัญญัติไตรยางศ์คำตอบเท่ากันนะคะ จะใช้วิธีไหนก็ได้เอาที่เราสะดวกและเข้าใจนะคะเนาะ บางคนอาจจะมีความถนัดไม่เหมือนกันนะอ่ะเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันอีกสักหนึ่งข้อนะคะ เออโจทย์ข้อที่สองนะคะ ก็คือเขาบอกว่านำเงิน แปดพัน บาทไปฝากธนาคารสามเดือนเนาะ เออ จะเห็นว่าจากโจทย์เนี่ย เมื่อ อ่า เมื่อกี้นะคะ มันจะเป็นปีเนาะ แต่อันนี้เป็นเดือนเนาะ แล้วเราจะใช้สูตรเหมือนเดิมไหมอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะ จะได้ดอกเบี้ย เก้าสิบ บาทนะคะ เขาถามว่าธนาคารเนี่ยให้ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ ข้อนี้นะคะ นอกจากที่เราจะมีต้องมีความรู้เรื่องการคิดดอกเบี้ยแล้วเนี่ย เราจะต้องมีความรู้เรื่องการแก้สมการด้วยเนาะ เพราะว่าสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ย โจทย์ถามอะไรอะ โจทย์ถามอัตราดอกเบี้ยนะคะ คือโจทย์ถามช่องนี้ โจทย์ถามอัตราดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะต้องแก้สมการอะ อันนี้เขาบอกว่าสามเดือนนะคะ อัตราดอกเบี้ยจะผันตามระยะเวลาอะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะผันตามแบบไหนเนาะ อ่ะ โจทย์ให้อะไรมานะคะ โจทย์ให้ได้รับดอกเบี้ย เก้าสิบ บาทนะคะ เราก็เขียนไปเลย เก้าสิบ เท่ากับนะคะ เงินต้นคือ แปดพัน ถูกไหม เราก็เขียนไปเลยเงินต้น แปดพัน เนาะ คูณด้วยระยะเวลา สาม เดือน ถูกไหมคะ เออ คูณด้วยระยะเวลา สาม เดือนเนาะ อัตราดอกเบี้ยนะคะ คือเท่าไหร่ คือไม่รู้ คือสิ่งที่โจทย์ถาม สมมุติว่าให้ตัวแปรเป็น R อบแล้วกันนะคะ อัตราดอกเบี้ย ซึ่งตรงเนี้ยเขาบอกมาเป็นเดือน ถูกไหม เออ การที่เราจะเปลี่ยนเดือนเนี่ย เราจะเอาเดือนมาคิดเลยได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหม เราจะต้องเอามาทำอะไรก่อนนะคะ เราจะต้องทำเดือนเนี่ยให้เป็นปีก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะเวลาคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย เขาต้องการทราบว่าธนาคารเนี่ยให้ดอกเบี้ยร้อยละบาท ถ้าคิดต่อปีอะค่ะ ให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ เมื่อคิดเทียบต่อปีนะ เออ อันนี้เข้าใจนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนเดือนให้เป็นปีนะ โดยการเท่าไหร่คะ โดยการเอามาหาร สิบสอง เออ เอามาหาร สิบสอง หาร สิบสอง เสร็จปุ๊บ ตรงเนี้ยมันคือก้อนของจำนวนปีนะคะ มันคือก้อนของจำนวนปี แล้วเขาให้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ เราก็ต้องหารด้วย หนึ่งร้อย อีกทีหนึ่งนะ ต้องหารด้วย หนึ่งร้อย อีกทีหนึ่งนะ หรือบางคนจะเอาอ่าหาร หนึ่งร้อย ก่อนค่อยมาหาร สิบสอง ก็ได้นะคะ มีค่าเท่ากันเนาะ เออ ลองไปคิดดูนะ มันมีค่าเท่ากันนะคะ อ่ะ จากนั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการแก้สมการเลยค่ะ เออ การแก้สมการนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจสามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะ อ่ะ คูณสามใช่ไหมอ่ะอันไหนตัดศูนย์ได้ก็ตัดเนาะอันนี้ตัดก่อนตัดศูนย์ตัดศูนย์เมื่อกี้ลืมตัดนี่ตัดไปสองตัวตัดศูนย์ตัดศูนย์ สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสอง อันนี้ก็จะกลายเป็น แปดสิบ หารสี่ถูกไหมเอออันนี้ก็กลายเป็นเก้าสิบอ่ะแปดสิบหารสี่นะคะก็สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดก็เป็นยี่สิบอ่ะตรงนี้มาก็เป็นยี่สิบตัดศูนย์ตัดศูนย์อ่ะเก้าส่วนสองคำตอบออกมาก็คือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้นะคำตอบออกมาก็คือธนาคารเนี่ยจะให้ดอกเบี้ยนะคะเป็น สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งเขาคิดเป็นต่อปีเนาะก็คือถ้าเราฝากสามเดือนเนี่ยเราจะได้เงินเก้าสิบบาทซึ่งเขาให้อัตราดอกเบี้ยเนี่ย สี่จุดห้า ซึ่งเขาคิดอัตราดอกเบี้ยเป็นปีเนาะเป็นปีแต่ถ้าเราฝากครบสิบสองเดือนเลยฝากครบหนึ่งปีเลยนะคะจำนวนดอกเบี้ยก็จะเพิ่มขึ้นนะคะก็จะเพิ่มขึ้นอ่ะเนาะอันนี้ก็คือถามว่าข้อสองเนี่ยสามารถใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้ไหมได้นะคะอ่ะเดี๋ยวสอนเนาะอ่ะแต่ก่อนที่จะสอนวิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์เดี๋ยวจะบอกถ้าสมมุติว่าตรงเนี้ยบอกว่าฝากเป็นสามวันล่ะถ้าตรงนี้เปลี่ยนเป็นวันจะทำอย่างไรนะคะเป็นวันก็เหมือนกันนะคะคิดใช้สูตรถ้าการใช้สูตรเนี่ยก็เหมือนกันเลยตรงระยะเวลาเนี่ยเราก็เขียนสามเหมือนเดิมนะก็คือเป็นเงินต้นเหมือนเดิมเลยคูณระยะเวลาสมมติว่าอันนี้เงินต้น แปดพัน ใช่ไหมเราก็เอา แปดพัน อ่ะ สมมติว่าเปลี่ยนตรงนี้เป็นวันเนาะเราก็เอา แปดพัน คูณด้วยระยะเวลาก็คือสามวันคูณด้วยอัตราดอกเบี้ยตรงนี้ค่ะเราจะต้องเปลี่ยนเป็นวันให้กลายเป็นปีนะซึ่งการเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นวันให้กลายเป็นปีเนี่ยก็คือเอามาหารอะไรคะในหนึ่งปีมีกี่วันก็คือในหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวันใช่ไหมเออ
สมมุติร้อยละสามบาทต่อปี
เราก็เอาเท่าไหร่คะ หารด้วยสามร้อยหกสิบห้าวันนะคะแล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อยอีกทีนึงเนาะเออหรือว่าจะหารหนึ่งร้อยก่อนก็ได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขามักจะหารหนึ่งร้อยก่อนแล้วค่อยเอามาหารสามร้อยหกสิบห้านะคะมีค่าเท่ากันตรงนี้ไม่ต้องงงนะบางคนอาจจะไปเจอโจทย์ที่แบบเฮ้ยทำไมมันหารสามร้อยหกสิบห้านะคะเออหรือบางทีมันอาจจะหารหนึ่งร้อยอย่างเดียวนะคะไม่ต้องไม่ต้องงงพูดง่ายๆก็คือถ้านี้เนาะถ้าสมมุติว่าตรงนี้เขาบอกมาเป็นปีเนาะก็คือเราหารด้วยหนึ่งร้อยได้เลยเนาะแต่ถ้าสมมุติเขาบอกมาว่าฝากหรือว่ากู้อ่าภายในในระยะเวลาเดือนนะคะสามเดือนสี่เดือนอะไรก็แล้วแต่นะเราก็เอามาหารสิบสองนะคะเออแต่ถ้าเขาบอกเป็นวันล่ะฝากแค่ สองสาม วันอย่างเงี้ยเรากู้มาแค่ สองสาม วันแต่ดอกเบี้ยประมาณนี้ประมาณนี้แต่เราสามารถใช้เสร็จได้ภายใน สองสาม วันแบบนี้อัตราดอกเบี้ยก็จะลดน้อยลงใช่ไหมเราก็ วิธีการคิดจำนวนดอกเบี้ยเราก็คิดแบบนี้ค่ะก็คือเอามาหารสามร้อยหกสิบห้าแล้วก็หารหนึ่งร้อยเนาะ อ่ะโอเคมามาต่อกันวิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ของข้อสองนะคะดูนะคะการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็คือเราจะใช้ในสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะเทียบเพื่อหาในสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะคะโจทย์เขาให้อะไรมานะคะเขาบอกว่าเราเนี่ย นำเงินไปฝากธนาคาร แปดพัน บาทนะคะเออก็คือ แปดพัน บาทนำเงินไปฝาก แปดพัน บาทในระยะเวลาสามเดือนเนาะอ่ะ เราจะได้ดอกเบี้ย เก้าสิบ บาทถูกไหมเออนะคะถ้าเราต้องการหาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยสิ่งที่เราจะต้องเอามาเทียบก็คือเท่าไหร่คะก็คือหนึ่งร้อยนั่นเองเนาะก็คือหนึ่งร้อยอ่ะถ้าเราสมมติว่าเราฝากเงินหนึ่งร้อยบาทในระยะเวลาสามเดือนล่ะเราจะได้เงินกี่บาทนะคะก็จะเป็นหนึ่งร้อยคูณด้วยเก้าสิบหารด้วย แปดพัน นะคะเออ แล้วก็ ตัดศูนย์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 นะตรงนี้ก็จะเหลือ เก้าสิบหารแปดสิบตัดศูนย์ตัดศูนย์นะคะก็จะเหลือเก้าส่วนแปดนั่นเองอ่ะเก้าส่วนแปดนี้ยังเป็นคำตอบไหมยังไม่ใช่นะคะเนาะยังไม่ใช่คำตอบเราจะต้องเอาเก้าส่วนแปดเนี่ยมาเทียบบัญญัติไตรยางศ์อีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเก้าส่วนแปดเนี่ยเป็นในระยะเวลาในแค่สามเดือนเท่านั้นนะคะยังไม่ได้เป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีเนาะถ้าเราต้องการหาเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีเราก็ต้องต้องเอามาเทียบอีกเนาะเทียบอย่างไรนะคะเราก็เทียบเลยว่าสามเดือนเนี่ยอ่ะสามเดือนนะคะดอกเบี้ยที่เราคิดออกมาได้เนี่ยก็คือเป็นเก้าส่วนแปดใช่ไหมเออเป็นเก้าส่วนแปดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ถ้า หนึ่งปีถ้าหนึ่งปีก็คือสิบสองเดือนนะคะเราก็ใช้สิบสองมาเทียบถ้าตรงเนี้ยเราจะเทียบเป็นหนึ่งปีก็ได้แต่ว่าตรงสามเดือนตรงเนี้ยจำได้ไหมว่าการเทียบบัญญัติไตรยางศ์หน่วยมันจะต้องเหมือนกันเนาะตรงนี้เป็นเดือนตรงนี้ก็ต้องเป็นเดือนตรงนี้เป็นปีตรงนี้ก็ต้องเป็นปีนะคะเราจะเปลี่ยนสามให้เป็นปีก็ได้โดยนำสามมาหารสิบสองก็ได้เนาะแต่อันเนี้ยก็คือมันมีเดือนให้อยู่แล้วก็ใช้เดือนไปเลยก็แค่เปลี่ยนปีให้เป็นเดือนก็ใช้สิบสองนะคะก็ใช้สิบสองเดือนมันเท่ากับหนึ่งปีมีค่าเท่ากันอ่ะ นะก็จะเป็นเท่าไหร่ก็เอาสิบสองนะคะ อ่ะคูณด้วยเก้าส่วนแปดแล้วก็หารด้วยสามค่ะคำตอบออกมาก็จะได้เป็น สี่จุดห้า นั่นเองนะคะซึ่งจะเห็นว่าค่าเนี่ยจะเท่ากับการที่เราใช้สูตรเลยนะคะ สี่จุดห้า เท่ากันเลยค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการคิดดอกเบี้ยนะคะค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าน้องๆหลายคนนะคะค่ะเออแต่ก่อนจะจากกันไปนะคะลืมอีกหนึ่งอย่างนะคะเมื่อกี้ที่แสดงโจทย์ตัวอย่างไปให้เนี่ยจะเป็นการคิดดอกเบี้ยแบบอ่า ไม่ทบต้นนะคะไม่ทบต้นเนาะแต่ถ้าจะเป็นการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นนะคะเราสามารถใช้วิธีนี้ก็ได้
ใช้เงินต้นบวกดอกเบี้ยไป
แต่ว่ามันจะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้วิธีการใช้สูตรนะคะก็คือเงินรวมเท่ากับเงินต้นคูณด้วยวงเล็บหนึ่งนะคะบวกด้วย R นะคะ R ก็คืออัตราดอกเบี้ยเนาะแล้วก็ยกกำลัง n นะคะ n ก็คือเป็นจำนวนงวดที่เราจะต้องเสียในแต่ละครั้งเนาะอ่ะเดี๋ยวถ้า คลิปครั้งหน้านะคะจะมาสอนในเรื่องโจทย์ของการคิดดอกเบี้ยแบบทบต้นนะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย